โอ้ทาเล็บใหม่บ่
<laughs> ไปทาอยู่เด็กน้อย
ป้าเท่าไรอีนี่
25,000 ก็บ่แพง
เฮ็ดใหม่เลย ตัดชอยผมนำบ่คือฉันแท้
โดยไปซอยผม ผมมันยาว ดำยาวอะไรมันยาว
แปลงเรียบร้อย
มันมือว่างนะ
โอ้ยยอมใจเจ้าแล้วนี่ กราบสบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องเบิดสุขุสู่คน บ่ว่าพี่น้องพังลาวพังไทยต่างประเทศก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสาวบัวคำบ้านนาอีกแล้วเนาะพ่อแม่พี่น้อง โดยกลับมาพบมาพ้อกับสาวบัวมื้อนี้พ่อแม่พี่น้องเอ้ย สาวบัวก็เข้ามาบ้านโคกประวาย มาหาสาวเต็มเพิ่นพ่อแม่พี่น้องเนาะ ทางสาวเต็มเพิ่นก็โอ้ยพ่อแม่พี่น้องเนาะ เพิ่นก็อยู่เฮือนพี่พ่อแม่พี่น้องเนาะ เฮือนเอื้อยบ่คือน้องนี่แหละพ่อแม่พี่น้องเนาะ สาวบัวก็บ่เคยมาเฮือนเอื้อยเพิ่นหรือว่าน้องเพิ่นนี่แหละพ่อแม่พี่น้องเนาะ ก็ถือว่ามาเป็นครั้งแรกเนาะ เฮือนหลังนี้พ่อแม่พี่น้องเอ้ย จังใดก็เดี๋ยวสาวบัวเข้าไปหาทางสาวเต็มเพิ่นก่อนพ่อแม่พี่น้องเนาะ เป็นจังใดฮอดมื้อนัดมื้อหมาย ทางหนุ่มไทย หรือว่าคนฮักของสาวเต็มเพิ่นสิมาแล้วบ่เนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ เฮาก็ต้องมาเรื่อยๆแน่พ่อแม่พี่น้องเอ้ย บัดนี้เนาะ มาลุ้นเบิ่งว่าบ่าวไทยคนฮักของสาวเต็มเพิ่นสิมาแท้บ่เนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ เดี๋ยวก่อนอื่นก็เข้าไปหาทางสาวเต็มเพิ่นก่อนพ่อแม่พี่น้องเนาะ ทักทายสบายดีกับเพิ่นก่อนพ่อแม่พี่น้อง ไปเบิ่งไปชมนำกันพ่อแม่พี่น้องเนาะ กะโอเคเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ ก่อนอื่นก็เข้าไปหาสาวเต็มเพิ่นก่อนพ่อแม่พี่น้อง ป้า พ่อแม่พี่น้อง ปุ่น รถไผใดเด้นี่ รถของสาวเต็มเพิ่นบ่นี่ คือว่าคันงามแท้เนาะพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ปุ่นทางนี้ก็รอถ่าอยู่ สบายดีเด้อ
สบายดี
โดย
มานำกัน
มานำกัน นั่งรอ
นั่งรอ
<laughs> กินยังนี่น้องละ ฮะ กินขนม อายได้นี่เนาะ ปุ่นสาวเต็มเพิ่นก็เข้าหาสาวเต็มเพิ่นก่อน สบายดีสาวเต็ม
สบายดี
มานอนพี้บ่นะ
โดย มานอนพี้
เฮือนไผ เอื้อยเจ้าบ่น้อง
เอื้อย
เฮือนเอื้อย
โดย
เจ้าเป็นน้องบ่
โดย
น้องหล่า
บ่ เป็นผู้กลาง
ผู้กลาง
โดย
รถเจ้าบ่
รถเอื้อย
รถเอื้อย
โดย
งามเนาะ เอาแบบนี้เด้อเจ้ากะเด้อ
โอ้ยอย่าบ่มีวาสนาบ่มีบ่ได้ดอก
เอาคือว่าจังชัด
บ่มีบุญ
ฮะ
บ่มีเงินซื้อเนาะของราคาแพงบ่ได้ขี่ยังเพิ่นดอก
บ่แน่ได้สาวเต็มเอ้ย จะคือว่าเจ้ามานอนเฮือนหลังนี้บ่
โดยมานอนอยู่นี่นอนเฮือนเอื้อย
เฮือนเอื้อย
โดย
เฮือนเอื้อยเจ้า
โดยเฮือนเอื้อย
อันเฮือนนั่นได้จ้ะ
เป็นเฮือนของพ่อ
ของพ่อคือเห็นนั่น
โดย
กายหัวคันไดอยู่
กลายไปซั่นแหละสิสั้นไว้เล็กน้อย
ชันไว้
โดย
หางบ่ได้เอาลงเนาะ
บ่ได้เอาบ่ได้เอาค่อยเอาลง มันสิสั้นไว้เบิดปีเบิดชาตินั่นแหละ
มื้อนี้บ่ได้ไปนาแล้วนะบ่ลำไห้ลำนา
ยังบ่ทันแล้วหน้าประมาณสำไรทั้งหน้าตัวรุมพี่กับหน้าเขาอาก็ประมาณ30ปลายพุ่นแหละ
คุมื้อนี้ก็ยังเฮ็ดยังลำอยู่บ่
ก็เฮ็ดละมื้อละให้สองห้าดูดไปนำหั้นนะ โดย
กล้าอีหยังก็ยังมีเบิด
ยังอยู่กะตะกร้าสี่ตา
เอ้าเจ้าบ่ได้จ้างบ่ซะ
ก็จ้างเล็กน้อยหั้นแหละ ก็หน้ามันยังบ่ได้นะก็ดำเองหั้นน่ะ
ลำเอง
โดย
มีทางอันอายเพิ่นได้ช่วยเข้ามาอยู่บ่ หึ ได้ช่วยผากเงินผากหยังมาจ้างให้อยู่บ่
บ่ บ่เดี๋ยวนี้บ่ค่อยมี
บ่ค่อยมี
โดย
คือว่าแล้วเนาะเจ้าอัน ปิดเด้เจ้าปิดแล้วเจ้าอัน เลือกทางอายเพิ่นแหละเนาะ เป็นจังไดอายเพิ่นมามื้อใดน่ะ
บ่จัก
สิเข้าพรรษาแล้วได้นี่
จักแน่บ่คือบ่ได้ยินว่าเว้าสิมานี่แหละยังเปลี่ยนใจบ่มาจักแรกก็บ่จักนำเพิ่นหั้นน่ะ
บ่ได้ได้แบบนี้เนาะ
แต่สาวลาวสิอกหัก
อกหัก ถือว่าใจอิหยังก็ปิดเรียบร้อยเลยเนาะเฮ็ดให้อกหักก็บ่ได้ได้เนาะ โอ้ย ยังได้คุยได้นั่นกันอยู่บ่ถ้าเจ้าปิดเดียวนี่
ก็คุยอยู่ผู้ใดโทรมาก็คุยก็บ่ได้ว่าบ่คุยละก็คุย
บ่ทางอ้ายเพิ่นเด้
โทรมาอยู่
โทรมาอยู่บ่
โดย
เพิ่นว่าจังได
แต่โดนๆคุยกันเทื่อหนึ่ง
เอ้าคือว่าจังซั่นเพิ่นยุ่งบ่
สู่คนสู่อยู่งานนี่ก็ดำหน้าขึ้นมาก็บ่ค่อยดิ้นโทรศัพท์มีเวลาน่ะ
ชวนได้นอนนาบ่
โดยเทื่อนอนหน้าแล้วก็แจ้งมาก็จะลงเฮ็ดเวียกหั้นน่ะ เทื่อก็ตะเวนก็บ่ค่อยดิ้นโทรศัพท์นอกจากตอนแลงเวลาลูก ดิ้นโทรศัพท์แล้วก็มันหยุดนั่นก็ประมาณ8โมงหา9โมงเพิ่นเทื่อก็รับนำบ่ได้คุยกันเนาะ
ต่างคนต่างเฮ็ดงาน
แม่โดยต่างคนต่างเฮ็ดงานไปสู่โทรหากัน
ก็ยังบ่ลนแหละเนาะเจ้าลำไห้ลำนากะ
จังว่าเลย
มื้อนี้อยู่เฮือนเลยบ่ได้ไปเลย
อยู่เรือนน่ะยากลูก ลูกน้อยลูกหลานไปซี้แหละ
เมื่อคืนนี่ก็ฝนตกถือว่าแห้งอยู่เด้
แต่ว่าแห้งก็บ่ได้ไป
เจ้าบ่ได้ไปแบบนี้ไผเฮ็ดพอเจ้าก็ลำอยู่บ่
บางเทื่อก็รับบางเทื่อก็บ่รับ
ไผโลกายเพิ่นจ้ะ
โลกาวะกาเหนือว่านมันประมาณก้า20ปลายมันนี่แหละ น้ำบิ๊กน้อยหนึงทันได้ดำเบิด
โดย แม่นแน่เนาะว่าโอ้ย ปิดใจเลือกผู้นี้แล้วก็เงียบหายไปกับงานข่าวอีกแล้วเนาะ สิได้เปิดใจมาอีกแล้ว รอบที่แล้วกับบ่าวไทยบ่จักบ่าวลาวอกหักเป็นแถว สาวเต็มเฮ็ดแล้วอ่ะ ผู้ใดคอมเมนต์มากะ แต่เพิ่นก็บอกอยู่ว่า ถ้าเวลาทางอันอ้ายเพิ่นโทรมาหาเนาะ ว่าให้เจ้าลงไปเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานอยู่หั่น แต่ว่าบอกสาวเต็มแหน่เด้อว่า อย่าพาวให้สาวเต็มเพิ่นไปเด้อ กะถ้ามักฮักกันกะแบบให้มาไหว้มาขอก่อน ตามฮีตคองประเพณีเฮาเนาะ เพิ่นได้บอกได้ชวนไปอยู่บ่ซะ
บ่ได้เว้าได้ใด
สมอยสมีอยู่
โดย
แต่หากเพิ่นสิขึ้นมาอย่างเดียว
จักแหละอันนี้ก็บ่จักเลยยังบ่จักเพิ่นบ่ได้เว้าใดๆจักสิมาบ่
บ่ได้เว้าบ่ แต่มื้อนี้ไปไสซะ
บ่
มื้อนี้อยู่เฮือนนี่
อยู่เฮือนนะ
แม่น
จะออกไปตลาดอะ หาเลาะสิพาตัวเองไปซื้อกับข้าว
โอ้
โดยไปได้เงินมื้อหนึ่ง
เจ้าก็ซื้อแบบของมาใส่ตู้เย็นไว้
โดย
มื้ออื่นก็เอาไปสู่พ่อ
โดยโดย
ได้เฮ็ดหยังแหน่ไปตลาดมื้อนี้
ไปเลาะ ไปเลาะอันนี้ซื้ออันเป็นซีนแล้วก็เป็นปลาเล็กน้อยแล้วก็หาเลาะ
โอ้ทาเล็บใหม่บ่
ตลาดนั่นแหละ ไปทาอยู่เล็กน้อย
เท่าไรอันเฮ็ดนะ ให้เบิ่งดู ให้เอาขึ้นมา ป้าเท่าไรอันนี้
25,000ก็บ่แพง
เฮ็ดใหม่เลย ตัดชอยผมนำบ่คือฉันแท้
โดยไปซอยผมเพราะผมมันยาวดำยาวอะไรมันยาว
แปลงเรียบร้อย
มันมือว่างหั่นน่ะมือว่างก็เฮ็ด
ว้ายอมใจเจ้าแล้วนี่บ่แม่นใกล้สิมาแล้วจักนี่ตัวก็ตัวข่อยจักบ่
บ่ได้ตัวเลยเนาะ
ส่งได้นี่
เว้าบ่มาก็บ่มาเลย
คืออารมณ์ดีแท้เจ้า
เคยหัวตะก็
อารมณ์ดีพิเศษได้เจ้านี่ เฮ็ดหยังกินรอบแลงนี่
จังว่าเด้อบ่มีแนวกินได้รอบแลงไง
เอ้าคือว่าไปตลาดมาอยู่ยังว่าบ่มีแนวกิน
ไปตลาดก็ปลาทูก็กินเรื่อยเลยหั่นน่ะเจ้าหักหน่อไม้จ้ำแจ่วเด้น่ะหน่อไม้ต้มจ้ำแจ่ว
อยู่นี่บ่
โดย
บ่ได้ไปหาหน่อไม้ได้อิหยังบ่
บ่ได้ได้อาบน้ำเพิ่นสิไปอ่ะโอ้กำลังพาดำนา
เนาะนอนเรือนหลังนี้จักคนนี่สาวติ
ก็หลายอยู่น่ะเบิดแล้วมื้อนี้7 8 9คนพู้นแหละ
อันนี้แบบเป็นดินนะเป็นดินแม่เจ้าบ่หรือว่าทางเอื้อยเจ้าซื้อเอง
โดยเป็นดินของแม่แล้วก็แม่ก็ปันให้ลูกโดย
เฮ็ดแม่นเบิดบ่ทาง
สุดบ่ได้ผีกระสา
ไปพุ่นฮอดพุ่น
โดย
แล้วเจ้าไล่อยู่บ่ทางนี้
บ่ได้ได้อยู่นะ
ໄດ້ຢູ່
ໂດຍ ຢູ່ນາ ນາໂຄກພຸ້ນແຫຼະ ນາໂຄກບ່ອນໄປດຳ.
ເອົ້າ ດິນເຮືອນນີ້ເດ້ ບໍ່ໄດ້ໄລ່ບໍ່?
ບໍ່ໄດ້ ຊ່ຳເຮືອນນີ້ແມ່ນປະນາ ເອົານານີ້ແມ່ນປະເຮືອນຫັ້ນນະ.
ໂອ້ ເຈົ້າກໍເລີຍ
ເພາະວ່າລູກຫຼາຍຄົນ.
ເຈົ້າກໍເລີຍຕັດສິນໃຈເອົາທາງນາ.
ໂດຍ.
ເພາະວ່າເຮືອນນີ້ເຈົ້າຢູ່ນຳພໍ່ຢູ່ແລ້ວເນາະ. ໄດ້ເງິນກໍຈັ່ງຊື້ເອົາທາງນີ້ເນາະ.
ຖ້າມີເງິນກໍຊື້ ບໍ່ມີກໍ
ຫຼືວ່າເປົ້າໝາຍຂອງເຈົ້າຊິມາເຮັດມາສ້າງຢູ່ທາງນອກພີ້ຢູ່ບໍ່?
ຈັ່ງວ່າ ຖ້າບໍ່ມີເງິນ.
ຖ້າວ່າເຮົາຢາກມາເຮັດພີ້ ເຮົາກໍຂາຍທັງດິນໃນແຫຼະມາເຮັດນອກເນາະ.
ໂດຍ.
ຫາກຄູ່ມື້ນີ້ກໍຄືວ່າແຫຼະເນາະ ເພາະວ່າໃກ້ທາງນີ້ມັນກໍອອກສະດວກສະບາຍ ທາງໃນກໍຢາກໂລມແດ່.
ແມ່ນ.
ມັນເປື້ອນ. ແມ່ນ ກັບທັງອັນກະເຈົ້າເພິ່ນບໍ່ໄດ້ມາເຮັດບໍ່ສະ ຕົກແດງ?
ເຮັດຫຍັງ?
ແບບເຮັດທາງຫັ້ນນະ.
ຈັກວ່າແລ້ວກໍບໍ່ຮູ້ແລ້ວນີ້ກໍ
ຫາກເພິ່ນເຮັດແຕ່ທາງນີ້ບໍ່ ຫຼືວ່າທາງໃນບ້ານເຮົາເພິ່ນບໍ່ໄດ້ເຮັດບໍ່?
ເຂົ້າໄປຊອດແຖບວັດນີ້ແຫຼະ ໃນໄລຍະປີກາຍ ຈັກໄດ້ປີຍັງບໍ່ຮູ້.
<laughs> ເວົ້ານຳສາວເຕັມນີ້ ອາລົມດີຈ້ອຍໆເນາະ ເຈົ້ານີ້ ຍິ້ມກໍງາມອີກ. ບໍ່ໄດ້ຈ້າງສາວແອໄປລຳບໍ່ຊະ? ບໍ່ໄດ້ໄປຈ້າງ.
ຈ້າງແຫຼະ ແຕ່ນາຍັງບໍ່ຫຼາຍ ໄປໄດ້ດຳໄປເລັກນ້ອຍນະ.
ແບບລົກກ້າໄດ້ຊະ?
ລົກກ້າກໍລົກເອງ ກ້າກໍພໍຢູ່.
ກ້າພອຍແຫຼະລົກເອງ ກ້າຫຍາບໆແດ່ ຫາສາວແອໄປລົກ.
ໂດຍ ເພາະເພິ່ນກໍບໍ່ດຳນາອ້າຍເພິ່ນຫັ້ນນະ.
ສາວແອຫັ້ນບໍ່?
ໂດຍ ດຳນາຊ່ອຍອ້າຍ.
ເຮົາກໍເຮັດໄປເນາະ.
ໂດຍ ຄ່ອຍໆເຮັດໄປ ມື້ເລັກມື້ໄຮ່ ມື້ໃດມື້ສອງໄຮ່.
ດຳມື້ເລັກມື້ນ້ອຍ.
ໂດຍ.
ດີໄດ້ຊະ ຄ່ອຍເຮັດໄປ. ໂດຍ. ເຈົ້າເຮັດຈັກທົ່ງນະສາວເອ?
ເຮັດສາມທົ່ງ. ນາເຈົ້າຂອງສອງ ເຮັດນາອາທົ່ງໜຶ່ງ ເພາະວ່ານາກໍບໍ່ກວ້າງ ປະມານ 80 ປາຍສອບນີ້ກະເບິດໃນນາເພິ່ນ.
ນາໂຄກເຈົ້າຫັ້ນໃດ?
ນາໂຄກກໍປະມານ 30 ກວ່າສອບ. ປີກາຍນີ້ມັນບໍ່ງາມ ໄດ້ 15 ສອບ.
15 ສອບ.
ຄົວບໍ່ໄດ້ ງົວກໍກິນ ປຸຍກໍບໍ່ມີປຸຍໃສ່.
ທີ່ເຈົ້າເຮັດນາກັບເຈົ້າໄດ້ຈັກສອບ?
ຈັກບໍ່ເຄີຍເຮັດຈັກເທື່ອ ຫາກໍຊິເຮັດປີນີ້ແຫຼະ.
ແຕ່ນາເຈົ້າເອງ ນາທີ່ເຈົ້າດຳແລ້ວຕຳອິດເດ້ຊະ?
ອັນປະມານ 80. ຖ້າຄົວໄດ້ ຄົວບໍ່ໄດ້ກໍປະມານ 70 ກວ່າ ເພາະວ່ານາມັນບໍ່ກວ້າງ.
ຖືວ່າເກັ່ງແນ່ເຈົ້າເນາະ.
ບໍ່ເກັ່ງເຮັດໄດ້ ບໍ່ເຮັດບໍ່ໄດ້ກິນເນາະ.
ເອົ້າ ເຈົ້າຄືບໍ່ປະແບບໃຫ້ກະເຈົ້າເຮັດ ແລ້ວກະເອົາເຂົ້ານຳເຂົາ?
ພໍ່ກໍແບບເສຍດາຍນານະ ແບບຢາກເຮັດເອງດີກວ່າ.
ບໍ່ ເຮົາເຮັດເທົ່າທົ່ງດຽວ ເຮັດນາປັດຈຸບັນເຮົານີ້.
ເພິ່ນບໍ່ຢາກເຮັດ ພໍໄດ້ເຂົ້າເພີ່ມ
<laughs> ພໍໄດ້
ລູກເຕົ້າໄດ້ກິນ.
ເພິ່ນກໍເຖົ້າແລ້ວເນາະ ແຕ່ເພິ່ນກໍແບບວ່າ ເພິ່ນກໍຄິດເຫັນລູກເຕົ້າ ວ່າຊິປະກະຢ້ານບໍ່ພໍກິນ.
ໂດຍ ເລີຍເຮັດ
ແມ່ນ
ນຳແດ່
ເພາະວ່າຊ່ວງນີ້ກໍ ໂອ້ຍ ເຂົ້າກໍເນາະ ໂລຈັກພັນດຽວນີ້?
ຍັງບໍ່ຈັກ.
ຊຸດກ່ອນຫັ້ນກໍໂລ 7000 ກວ່າແຫຼະ.
ແພງເນາະ.
ຈັກໜ້ອຍກໍຮອດ 10,000 ປາຍພຸ້ນເດ້ນີ້.
ເຂົ້າກໍຊິເບິດແຫຼະ ຈັ່ງວ່າ ເຄາະເຫຼົ້າເລີຍ.
ເຄາະເຫຼົ້າເລີຍ. ທາງອ້າຍເພິ່ນບໍ່ໄດ້ຝາກເງິນມາແບບຊ່ອຍເລື່ອງເຂົ້າບໍ່?
ບໍ່ ບໍ່ໄດ້ຝາກ.
ລູກເອື້ອຍເຈົ້າບໍ່ນະ?
ລູກອັນນັ້ນ ລູກນ້ອງຜູ້ນ້ອຍ. ຜູ້ກົກຫາລູກເອື້ອຍ ຜູ້ໃຫຍ່ນີ້.
ໂອ້ ຜູ້ຫຼ້າເຈົ້າກໍນອນນີ້ ເອື້ອຍເຈົ້າກໍນອນນີ້ ເຈົ້າກໍມານອນນີ້.
ໂດຍ.
ນອນເທິງບໍ່ ຄືນອນແບບນອນ
ລຸ່ມ? ບໍ່ມີໃຜຂຶ້ນໃກ້ເທິງ ນອນລຸ່ມເບິດ ຄ້ານຂຶ້ນຄ້ານລົງ.
ແບບເປັນຫ້ອງເປັນຫຍັງບໍ່?
ທາງໃນຫັ້ນລວງເບິດ ນອນລຽນກັນ. ຄັນນັ້ນກໍຂອງນ້ອງ.
ຄິດວ່າແບບຄັນເປັນຫ້ອງ.
ນອນລວງເລີຍ.
ອັນນີ້ເປັນເຮືອນເອື້ອຍເຈົ້າເນາະ? ໂດຍ ບໍ່ແມ່ນແບບເຮືອນແມ່ເນາະ?
ບໍ່ ແມ່ກໍມາຢູ່ເອື້ອຍ ກະນ້ອງກັບເອື້ອຍກໍລ້ຽງແມ່ຫັ້ນແຫຼະ. ເຮີ້ຍ
ຍັງຜີມານຳແມ່ເຈົ້າຜີໄວ້ ໄວ້ ເອີຍ ນີ້ ພຸ້ນ ຢ້ານຫຍັງຫັ້ນນະ ລູກສາວເພິ່ນເນາະ. ຈັກໜ້ອຍກໍ ໂອ້ຍ ພໍ່ມາໄດ້ນີ້ ພໍ່ໃໝ່ມາໄດ້ນີ້ເນາະ.
ມາແລ້ວເພິ່ນມາແລ້ວເພິ່ນຕົວະ.
ໄປເບິ່ງເພິ່ນດູ ເພິ່ນເຮັດຫຍັງນະ? ອີຫຍັງຫຼຸດນະ? ຮະ ເນາະ ແບບນີ້ແຫຼະ ມີລູກນ້ອຍເນາະ. ບໍ່ມີກະບໍ່ດີ. <laughs> ອຸ້ມ ຈັກປີແຫຼະເພິ່ນນະ ສາວເຕັມ?
2 ປີປາຍເດ້.
ຊື້ນົມກ່ອງໄດ້ໃຫ້ເພິ່ນກິນເນາະ. ມື້ນີ້ບໍ່ໄດ້ເອົາເພິ່ນໄປນຳບໍ່?
ບໍ່ໄດ້ໄປ ທາງເພິ່ນແຮງເລີຍໄວ້ນ້ອງສາວ.
ໂດຍ ໂດຍ.
ທາງກໍເນາະ ນ້ອງລະ
ເນາະ.
ນັ່ງນຳ.
ສຳຄືທາງອ້າຍເພິ່ນມາກະມາຢູ່ພີ້ແຫຼະເນາະ ມາດິນມາຫຍັງຢູ່ພີ້ແຫຼະເນາະ.
ຈັ່ງວ່າ <laughs> ທຳໄມຊິມາ
ເພາະວ່າເຮືອນໃນບໍ່ມີໃຜເດ້ ຢູ່ພີ້ແບບຍັງມີທັງເອື້ອຍທັງນ້ອງທັງແມ່ແດ່ ຫຼືວ່າເພິ່ນຊິອອກໄປດຳນາຊ່ອຍບໍ່ຊັ້ນເນາະ ໄຫວບໍ່? ຈັກປີແຫຼະເພິ່ນເນາະ ຈັກປີແຫຼະທາງອ້າຍເພິ່ນ?
ຈັກ ອັນນີ້ກໍລືມແລ້ວ ເພິ່ນເວົ້າແລ້ວກໍລືມ.
ລືມ.
ອາຍຸກໍຄືຊິຫຼາຍເຕີບແລ້ວ.
ເພິ່ນນັ້ນບໍ່? ບໍ່ນ້ອງລະ ເອເນາະ.
พาไปเที่ยวเด้อ ไปเที่ยวพู้นเด้อ เด้อ
จักเพิ่นสิมาบ่มาเนาะนางเพิ่นตัวซื่อก็บ่จักแหละ
มาแล้วเห็นเพิ่นโชว์อยู่ ฮะเพิ่น ถ่ายรูปลงอยู่ เพิ่นแล่นเรื่องวัดเรื่องไว้เพิ่นได้เห็นเพิ่นนั่นอยู่ ใกล้ๆนี่แด้นี่ ฮู้อยู่จักบ่บอกจักอันนี้สาวเต็มนี่
บ่จักก็ดีเด้บ่ได้คุยกันเพราะว่าบ่ค่อยมีเวลานะ
โดย
ค่ำมา
ตั้งแต่เฮาอันปิดเพิ่นทั้งอ้ายเพิ่นก็ยังโทรมาอันเรื่อยๆเนาะ
ก็โทรมาอยู่แต่เพิ่นบ่ได้บอกว่าเพิ่นสิมา ก็บ่จักนำเพิ่นอีก
มาเซอร์ไพรส์ทีหลังได้นี่
จังว่า
<laughs> น้องๆล่ะเอ้ย สิเอาหยังเด้มาฝากน้องละนี่เนาะ เนาะ <laughs> พอดีเป็นแต่หักแต่เพลงพอดีแหละ เนาะน้องละ ดีอกดีใจน้ำเด้อสาเต็มเด้อรออีกน้อยหนึงเนาะ
จังว่าแล้วรอเกิดซื้อก็บ่จักเด้อ
บ่ได้ได้เราเกิดเนาะ ข่อยก็สิมาลุลุแน่ <laughs> มาลุ้นแล้วเนาะว่ามาแท้บ่ ผู้ว่าคนหักสาวเต็มเพิ่นเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ
ยันตัวซื้อเนาะนะ
ตัวบ่ได้เด้เนาะ ตัวบัดนี้เปิดใจบัดนี้ห้วยเนาะสาวนั่น ทำได้คุยดีให้มาฮอดเฮือนก่อนจังปิดเนาะ <laughs> หนึ่งนะบอกข่าวเดียวนี่
หนึ่งสุกแล้ว
เฮ็ดกินก็เฮ็ดกินเรียบร้อยแล้ว
ยังบ่ได้ไปซับหน่อไม้
ยัง ต้มอะไรน่ะต้มแกงบ่
ต้มจำเจียวเลย
บ่ว่าเจ้า ไปตลาดอยู่บ่ชื่อของกินมาบ่ชื่อ
อันปลาก็ปลาทูก็กินเรื่อยก็มีตู้เย็นนะซื้อมาไว้อยู่แต่ว่าบ่ค่อยอยากกินเรื่อยปลาทูอิหยังก็เปลี่ยนกิน
โอ้ เจ้าก็ช่างจักแท้ บ่อยากปลาทูชื่อปลาทูมาไว้
เออ ซื้อเอาไว้ยามผู้บ่ได้กินเรื่อยหั้นแหล้วบางเทื่อ4-5มื้อก็บายแนวกินหั้นน่ะ
โอ
เออ้ กินเรื่อยก็
ต้องชื่อปลานิลตัวใหญ่ๆไว้ตู้เย็น
แม่น ก็เอื้อยเพิ่นก็สิมาแน่เลย เอื้อยเพิ่นขึ้นมาบ้าน
โอ้พวนที่ไปลำหน้าชอยเจ้าหั่นบ่
แม่นเพิ่นนั่นแหละเออ
อันนี้เฮือนเพิ่นบ่ซะ
โดยเรือนของเพิ่น
เฮือนผู้นั่นบ่
โดย
ผู้ที่ไปชอยลำหน้าเจ้ามื้อนั่นเนาะ
โดย แม่นเพิ่นสิขึ้นมาดินบ้านเพิ่นมาแต่ทางเซาะ
ถ้าว่าเพิ่นไปขายเครื่องบ่
โดยไปขายเครื่องเฮ็ดกับข้าว
ขายเครื่องแหละ เพิ่นไปนี่จักเดือนเพิ่นกลับมา
มันก็เป็นบางแต่บางเทื่อก็2 เดือนบางเทื่อก็เดือนปลายก็มาหั้นน่ะ โดนๆมาเจาะบ้านเทื่อหนึ่ง
แบบเพิ่นไปนอนแบบ
โดยนอน
ค่ำใส่นอนหันบ่
ไปนอนอยู่พักอยู่บ้านเขาป้าเพิ่นพุ่นแหละ
โอ
โดย้เขาข้าวน้ำอยู่
ผัวเพิ่นคนบ้านใดน่ะ
ปัวเพิ่นคนทั้งผู้พุ่นแหละจักบ้านเสียงลืมชื่อเพิ่น
โดย โดย ฮะ ลูกสาวกะเนาะ อ่ะ กะสิได้กลับก่อนจ้ะ สิให้สาวเต็มเพิ่นไปหาสับหน่อดอกหน่อไม้มาต้มไว้จ้ำแจ่วเนาะ
โดย
เฮ็ดได้สับปลาทูกะเพิ่น
กินเรื่อย
บ่ค่อยมักกิน
กินเรื่อย
ฮู้อยู่ว่าบ่มักกินปลาทู หันซื้อปลาทูมาไว้ คักปานหยังสาวเต็มเลยเนาะ อ่ะ จังไดก็กลับก่อนเนาะ ลูกเพิ่นก็แอบแล้ว อ่ะ สบายดีสาวเต็ม
สบายดี
โดยเนาะ เดี๋ยวเฮามาลุ้นว่าคนฮักของเจ้าสิมาแท้บ่เนาะ
จังว่าตั๋วอะไรก็บ่จักนะ
โดย โดย อ่ะ จังไดก็เป็นกำลังใจให้สาวเต็มเพิ่นเนาะ เฮาก็ไล่แต่มาลุ้นมาเจาะมาเรื่อยๆ เนี่ยเนาะ พ่อแม่พี่น้องเนาะ เพื่อมาเบิ่งว่าคนฮักสาวเต็มเพิ่นสิมาแท้บ่เนาะ หรือว่ามาเฮ็ดให้สาวลาวเพิ่นรอเก้อกะสิบ่เป็นแน่เนาะ พ่อแม่พี่น้องเนาะ เพราะว่าสาวเต็มเพิ่นก็ได้ปิดแล้วเนาะ ก็รอแต่อ้ายเพิ่น พ่อแม่พี่น้องเนาะ นี่พ่อแม่พี่น้องเอ้ย อันนี้ก็เป็นดินของแม่สาวเต็มเบิด พ่อแม่พี่น้องเนาะ ว่าสาวเต็มเพิ่นก็มานอนเฮือนหลังนี้ พ่อแม่พี่น้องเอ้ย เพราะว่าเฮือนหลังนั้นก็อยากยากแน่ พ่อแม่พี่น้องเนาะ ก็บ่มีห้องหลอกห้องน้ำแน่ พ่อแม่พี่น้องเนาะ ก็สิมานอนอยู่กับลูกกะ เพราะว่าพ่อสาวเต็มเพิ่นก็นอนนาเนาะ เรื่องเฮ็ดไร่เฮ็ดนาสาวเต็มเพิ่นก็ถือว่ายังบ่แล้ว พ่อแม่พี่น้องเนาะ มื้อนี้ก็สาวเต็มเพิ่นก็หยุด บ่ได้ไปนา เพิ่นไปตลาด ไปตลาดเนาะ พ่อแม่พี่น้องเนาะ ก็ไปหาซื้อของอยู่ของกินก่อนนั่นแหละเนาะ พ่อแม่พี่น้องเนาะ ก็คือประมาณนี้พ่อแม่พี่น้องเอ้ย สาวบัวก็สิได้กลับก่อนเนาะ ก็ฝากติดตามแหน่เด้อพ่อแม่พี่น้องเนาะ ฝากกดไลค์กดแชร์ พอมีกำลังใจถ่ายคลิปลงไปเรื่อยๆ เนาะ สาวบัวก็สิได้ขอกล่าวคำว่า สบายดี สบายดี